ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เนก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟสดค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่ทุกบ้านควรจะมีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เนก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟสดค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่ทุกบ้านควรจะมีเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ชอบทานกาแฟสดกันใช่ไหมคะ จะดีไหมคะถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะสามารถชงกาแฟสดเองที่บ้านประหยัดทั้งต้นทุนนะคะ แล้วก็เลือกกาแฟที่เราชอบได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่เนมารีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลยี่ห้อนี้เลยนะคะ ยี่ห้อใหม่เลยค่ะ แบรนด์ใหม่ที่มีขึ้นมาในประเทศไทยเราเลยนะคะ ก็คือ Cosmo Home Cafe ค่ะสำหรับ Cosmo Home Cafe นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนยอยากจะมา unbox ให้เลยนะคะ แต่ว่าพอเวลาแกะกล่องแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือทดลองใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลย unbox ไม่ทันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันค่ะว่าเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe เนี่ยค่ะเขาทำอะไรได้บ้างแล้วก็น่าใช้ยังไงทำไมทุกบ้านต้องมีนะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะ เครื่องนี้เนี่ยค่ะบอกได้เลยนะคะว่าเขาสามารถที่จะทำกาแฟสดให้เราเนี่ยนะคะ ได้ดื่มง่ายๆเลยค่ะทำกาแฟได้กันถึง 4 แบบเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องที่มี pod ที่สำหรับใส่กาแฟให้เราเนี่ยนะคะถึง 4 แบบเลยเห็นไหมคะนี่นะคะ 4 แบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละแบบมีอะไรบ้างนะคะ แบบแรกเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าที่บ้านยังมีกาแฟสำเร็จรูปเหลืออยู่นะคะ หรือว่ามีใครซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กาแฟสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็สกัดออกมาได้นะคะ เป็นกาแฟสำเร็จรูปที่ชงออกมาครีมมาอารารามเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าเป็นกาแฟสดแบบบดแล้วนะคะบดผงอะค่ะ ตัว pod ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใส่กาแฟบดผงได้นะคะนี่ค่ะ เรียกว่าใส่ปริมาณของกาแฟได้เข้มข้นประมาณนึงเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบนี้นะคะสำหรับใส่แคปซูลค่ะแบบ Dolce Gusto นะคะนี่เลยก็คือแคปซูลที่เป็นแบบถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กับเครื่องได้เลยนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะสำหรับใครที่แบบว่าออกแนวสไตล์เป็นแคปซูลแบบเนสเพรสโซ่นะคะ ก็คือแบบแคปซูลเล็กนะคะเนี่ยค่ะแคปซูลเล็กแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม่เลือกนะคะ จะเล็กจะใหญ่ใช้ได้หมดค่ะ ก็คือแค่ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ทีนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถทำกาแฟได้ 4 แบบเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามารู้จักกันค่ะว่าเขาเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างเนาะอันนี้นะคะสำหรับเครื่องชงแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะเขาก็จะมีถาดรองน้ำทิ้งให้เราแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าขนาดแบบกำลังดีนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นตัวล็อก pod ค่ะ เวลาที่เราใส่ pod เข้ามาในนี้นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะใส่ pod ให้ดูก่อนเนาะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ ยกขึ้นเนี่ย pod เนี่ยเราจะใส่ไม่เข้านะคะ เห็นไหมคะใส่ไม่เข้านะ ต้องยกเขาขึ้นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ pod เข้าไปแบบนี้ได้นะคะ แล้วเราก็กดล็อกเห็นไหมคะเขาก็จะเดี๋ยวพอเวลาเราเปิดให้เครื่องทำงานเขาก็จะสกัดกาแฟออกมาให้เราง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็แทงน้ำนะคะ เครื่องรุ่นนี้ค่ะ แทงน้ำสามารถที่จะจุน้ำได้ 600 ml เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะชงกาแฟสบายๆพี่เน่ว่า 4 แก้วนี่คือเอาอยู่เลยนะคะเผลอๆได้ประมาณ 5-6 แก้วด้วยนะคะ แบบนั้นเลยเขาก็จะมีขีด max ให้เรานะคะ เราก็คือเรียกว่าเติมน้ำอย่าให้เกินขีด max ละกันเนาะเวลาที่เราต้องการที่จะเติมน้ำนะคะ เราสามารถที่จะยกเนี่ยค่ะยกแทงน้ำเนี่ยนะคะ ออกไปไปเติมข้างนอกก็ได้ หรือว่าเราจะเอาแทงน้ำอะค่ะคือเอาไว้กับเครื่องแล้วเราก็เอาน้ำมาเทก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการใส่กันนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะนี่เขาก็จะมีเป็นโค้งๆเป็นร่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เรานะคะ เวลาที่เราใส่นะคะ เราจะต้องเอาตัวสายยางตรงนี้นะคะ เอาเข้าร่องเขาด้วยนะคะ แล้วก็กระดกนิดนึงใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าเขาจะมีตัวล็อกข้างล่างนะคะ ที่เป็นตัวดึงน้ำนะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองเราดึงออกไปเติมน้ำข้างนอก หรือว่าเราจะแบบใส่ไว้อย่างเงี้ยเราก็มาเทน้ำใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ก็ใส่เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเหมือนเอสเปรสโซ่นะคะ ก็คือเขาจะดึงน้ำกาแฟลงมาที่ 15 วินาทีนะคะ ส่วนแก้ว lungo อันนี้นะคะ หรือว่าแก้วใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะดึงออกมา 90 วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้กาแฟแบบน้ำน้อยๆนะคะ ก็แบบเหมือนเอสเปรสโซ่ช็อตอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้กดปุ่มนี้นะคะ แก้วเล็ก แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะดื่มแบบเหมือนอเมริกาโน่นะคะ ก็กดแบบแก้วใหญ่ก็เลือกได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในเครื่องเนี่ยเขาก็ยังมีช้อนมาให้เราด้วยนะคะ นี่นะคะ ช้อนพลาสติก แล้วก็มีแบบเหมือนเอาไว้ให้เรา tap กดตัวผงกาแฟได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่ะจะเป็นตัวแบบสำหรับ ปั๊มน้ำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไว้ในคลิปถัดๆไปอะค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ค่อยมาแชร์วิธีการใช้งานให้เนาะ แล้วก็มีหนังสือคู่มือให้นะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าความดีของเครื่องรุ่นนี้ของ Cosmo เนี่ยค่ะ ก็คือคู่มือเขาเป็นคู่มือภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สบายใจไทยแลนด์เลยจ้ะ คือใช้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวอ่านไม่ออกเดี๋ยวไม่เข้าใจการทำงานการบำรุงรักษาเครื่องอะไรต่ออะไรนะคะ คืออ่านได้เลยแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาทดลองทำกาแฟทั้ง 4 แบบให้ดูเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทานกาแฟกันด้วยนะคะอ่ะมาเริ่มเลยค่ะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ พี่เน่จะมาแนะนำก่อนนะคะว่าเวลาที่เราไม่ใช้งานเครื่องนะคะ แนะนำให้ถอดปลั๊กนะคะ ถอดปลั๊กก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เน่จะมาชงแบบ 4 แบบให้ดูนะคะ ก็เสียบปลั๊กก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเรากดเปิดเครื่องค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เรากดเปิดเครื่องนะคะนี่ค่ะ กดแล้วเนี่ยไฟเขาจะกระพริบอยู่ประมาณสัก 15 วินาทีค่ะ ก็คือเขากำลังทำความร้อนของน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพอเวลาที่เครื่องพร้อมทำงานค่ะ ไฟก็จะหยุดกระพริบเนาะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้เรียกว่าเครื่องพร้อมทำงานเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่เนก็จะมาชงกาแฟให้ชิมกันเลยค่ะก็เริ่มต้นนะคะบ้านเรายังมีผงกาแฟสำเร็จรูปอยู่เนาะเราสามารถที่จะใส่ได้นะคะพี่เนก็เอาเป็นถ้วยนี้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็มาตักผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะใส่ลงไปปริมาณที่เราชอบได้เลยค่ะนี่นะคะก็ใส่ลงไปซึ่งจริงๆแล้วถ้วยนี้เนี่ยเราสามารถใช้กับตัว pot ที่เป็น ESE Coffee Pot ก็ได้นะคะเนี่ยด้วยทรงของเขาเนี่ยค่ะเราเอามาดัดแปลงใส่เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็มากดเขานิดนึงก็ได้ค่ะนี่นะคะเขามีที่ให้เราแทมเราก็แทมไปนิดนึงค่ะแล้วเราก็ปิดฝานะคะปิดฝาเสร็จแล้วนะคะเรามาเปิดตัวที่ล็อก pot นะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนี่ปรึ้งแล้วเราก็กดล็อกลงไปนะคะนี่ค่ะเตรียมแก้วมาได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะสมมติว่าเป็นแบบเนสกาแฟพี่เน่อยากจะได้เป็นแบบเอาน้ำกาแฟนิดเดียวก็พออย่างนี้นะคะเพราะว่าเราก็แบบใส่กาแฟลงไปนิดเดียวเนาะพี่เน่ก็กดเป็นปุ่มหนึ่งนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะตอนนี้พี่เนก็ได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ชงด้วยผงกาแฟสำเร็จรูปนั่นเองค่ะง่ายๆเลยไหมคะมีครีมมาให้ด้วยนะจ๊ะดูอ่ะชิมเลยละกันเนาะเดี๋ยวจะหายอร่อย ดื่มได้สบายๆเลย อันนี้พอดีพี่เน่ใส่ไม่เยอะมากเนาะโอเคค่ะเห็นไหมคะว่าใส่ผงกาแฟสำเร็จรูปก็ได้กาแฟเหมือนกาแฟสดมาทานได้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำกาแฟเรียบร้อยนะคะเราก็ถอดพอร์ตออกนะคะก็เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็ดึงออกง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาใช้เป็นแบบชงด้วยกาแฟสดกันบ้างค่ะเมื่อกี้นี้เนี่ยคือเราเป็นผงกาแฟสำเร็จรูปแล้วเนาะถ้าหากว่าบ้านเรามีกาแฟสดนะคะเพื่อนซื้อมาฝากหรือว่าอยากจะชิมกาแฟแบบกาแฟบดสดใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถที่จะชงได้ค่ะพี่เน่ก็เลือกเป็น pot ตัวนี้เลยนะคะเป็นบาสเกตนี้เลยค่ะแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็บดกาแฟเบอร์ 5 นะคะเอสเปรสโซ่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถบดกาแฟที่ไม่ต้องละเอียดเกินไปนะคะก็คือบดแบบสำหรับแบบเครื่องชงเล็กอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเครื่องชงกาแฟเล็กอะค่ะที่แบบไม่ต้องใช้แรงดันเยอะมากไม่บดละเอียดมากเหมือนเครื่องชงใหญ่นะคะนี่นะคะก็บดผงประมาณนี้เลยค่ะน้ำตาลทรายละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะแล้วพี่เน่ก็ใส่ลงไปเลยทีนี้เราจะใส่มากใส่น้อยก็เอาที่เราแบบว่า ชอบเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆค่ะ ก็คือใส่ให้เขาแบบว่าเต็มๆเนาะนี่นะคะ นี่นะคะ พอเราใส่เรียบร้อยนะคะ เราสามารถที่จะเอา tamper นะคะ มากดเบาๆแบบนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ กดเบาๆค่ะ แล้วก็ปิดฝา pod ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้ามาเลยค่ะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยอยากจะทานกาแฟสด ไม่ว่าจะเป็นแบบของประเทศอะไรของแบรนด์อะไรนะคะ แค่แบบบดมาเท่านั้นเองค่ะ เราก็มาชงได้ตามที่เราชอบได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแก้วนี้พี่เน่จะขอเป็นแบบ lungo เนาะก็เพราะว่าแบบตัวเอสเปรสโซ่อาราบิก้าคั่วเข้มของเราเนี่ยค่ะ คือแบบว่าชงออกมาสัก 90 วินาทีก็ยังโอเคอยู่นะคะแต่พี่เน่กดเลยนะคะ มาดูกัน โหยครีมมาออกมาแบบว่า เห็นไหมน่าทานปะล่ะ เรียบร้อยค่ะ 90 วินาที เป็นยังไงคะ อเมริกาโน่ร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายเนาะ คืออะไรชีวิตจะดีขนาดนี้ มันจะง่ายขนาดนี้คะเนี่ย ชิมเลยนะคะ ก็ได้แบบกาแฟเข้มๆ แล้วก็ปลายคอหวานๆ อย่างนี้เลยค่ะ ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วยนะคะวิดีอะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะทีนี้นะคะอ่ะโอเค เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรียบร้อยก็ง่ายๆอีกแล้วค่ะ ก็เปิดเลยค่ะ แล้วก็ดึง pod ออกเอาไปทำความสะอาดนะคะ เท่านั้นเองนี่ค่ะ แค่นี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีต่อไปค่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นแบบถ้วยแคปซูลใหญ่นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นดอสกาโต้นะคะ นี่นะคะ แบบแคปซูลใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ง่ายเข้าใหญ่เลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย จะซื้อแคปซูลยี่ห้ออะไรมาก็แล้วแต่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นี่ใส่เข้าไปใน pod แบบนี้เลย ตึ้ง แล้วก็กดนะคะ นี่แค่นี้เลย คืออันนี้พี่เน่ขออนุญาตชงเป็นแบบแก้วเล็กเนาะ เป็นแบบเอสเปรสโซ่นะคะ จะได้แบบว่าเร็วๆเนาะ อ่ะโอเค เรียบร้อยค่ะ มันดีใช่ไหมล่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ ได้กาแฟออกมาเรียบร้อยแล้วจ้า เอาชิมนะคะ ชิมชิมชิม ดีอ่ะ โอเค เห็นไหมคะ มาแก้วแล้ว มันง่ายมากเลยเนาะ นี่เห็นไหมคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย เราก็ดึงออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็เอาแคปซูลนะคะ ไปทิ้งได้เลยเห็นไหมคะ อุ้ย ร้อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 4 กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแคปซูลเล็กนะคะ เป็นแบบแคปซูลเนสเพรสโซ่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้วยเล็กแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะวันนี้เราอยากจะกินเป็นแบบแคปซูลของถ้วยเล็กอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตกดเป็นแบบช็อตสั้นเหมือนเดิมนะคะ จะได้แบบไม่เสียเวลาเนาะพี่เน่ก็กดเลยนะคะ กดเลย ตึง แล้วก็นั่งสบายใจสบายใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้กาแฟออกมาแบบง่ายๆสบายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอ้ย so easy เห็นไหมคะ ทีนี้เรามีกาแฟสดทานง่ายๆที่บ้านได้เลยเห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เวลาที่เราใช้งานเสร็จก็แกะแคปซูลออกมาแบบง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็แคปซูลไปทิ้งได้เลยเนาะเป็นไงบ้างคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะทำกาแฟสดให้เราง่ายๆที่บ้านค่ะเห็นไหมคะพี่เน่เน้นแต่คำว่าง่ายๆนะคะเพราะมันง่ายจริงๆเลยค่ะเราจะชงแบบว่าเป็นแคปซูลเล็กแคปซูลใหญ่นะคะเป็นกาแฟสำเร็จรูปเป็นแบบกาแฟบดผงนะคะคือได้หมดเลยค่ะแล้วเวลาที่เราใช้งานเสร็จนะคะถ้าหากว่าเราต้องการจะทำความสะอาดเนี่ยค่ะก็ง่ายอีกแล้วค่ะนี่ให้เราใส่ไปนะคะเอา pot อันไหนก็ได้ค่ะนี่สมมติว่าพี่เน่เอา pot อันนี้นะคะเอาถ้วยออกนะคะเสร็จแล้วใส่ไปแบบไม่มีแคปซูลกาแฟนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ปิดค่ะให้เราหาแก้วมานะคะเอาแก้วแบบเอาแก้วที่แบบว่าใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าของพี่เน่ก็คือเราก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ดึงอันนี้ออกแล้วกันนะคะ <laughs> หาอะไรทำที่แบบว่าให้ง่ายๆนะคะได้ไหมได้เนาะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเวลาที่เราต้องการล้างทำความสะอาดค่ะกดปุ่มโดยที่ไม่มีแคปซูลกาแฟอยู่ใน pot นะคะกดเลยค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยน้ำลงมานะคะก็คือเป็นการทำความสะอาดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะแค่นี้เลยค่ะนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็สามารถปิดเครื่องได้เลยนะคะก็กดตรงปุ่มเปิดปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็ปิดไปเลย เรียบร้อยค่ะเป็นไงคะชงกาแฟง่ายๆที่บ้านง่ายทุกเรื่องเลยนะคะวันนี้ค่ะพี่เน่ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะกับเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe ค่ะเป็นอีกหนึ่งเครื่องชงกาแฟนะคะที่พี่เน่คิดว่าเราควรจะมีติดบ้านกันเอาไว้ค่ะเพราะว่ามันสะดวกมากแม้แต่สำนักงานนะคะสำนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้งานง่ายนะคะเอาไว้พนักงานจะได้มีกาแฟอร่อยๆทานกันเนอะจะได้มีแรงทำงานให้กับเรานะคะโอเคค่ะวันนี้พี่เน่มารีวิวให้เรียบร้อยนะคะกับเครื่องชงกาแฟ แคปซูล Cosmo Home Cafe ค่ะ ที่สามารถชงกาแฟได้ 4 แบบนะคะ 4 in 1 เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟ Cosmo Home Cafe รุ่นนี้นะคะ ก็สอบถามเข้าไปทาง Line แอดได้เลยนะคะ Line @OrientalCoffee ค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะวางลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ค่ะ 093-556-9962 นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับการรีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลที่เราชงกันง่ายๆที่บ้านค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ